บุญศรีพันเทพสมผสมนี่ตัวกลั่นเลยบอกเลย แล้วเดี๋ยวมาดูครับว่า ห้า คันนี้มีโพเดียมทุกคันแต่ใครจะ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ห้า ออกมาแล้วครับ การแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วครับเจ็ดรอบสนามในรุ่นของ V-Twin สิบเจ็ด นิ้ว โอ้โห เจ้ายีนครับ ได้ตำแหน่ง pole position ดึงหน้าตึงออกมาก่อนเลย ตามด้วยอภิเดชบุญศรีครับ อ้าวอันดับสามนี่เปลี่ยนแล้วน่าจะเป็นธนรัตน์ขัดหลีหรือเปล่าครับ เพราะว่า เอาเป็นใช่ครับ โอ้ยเพราะว่าวีรยุทธ์นั้นตกไปอยู่ที่สี่แล้วนะฮะ
ธนรัตน์ขัดริขึ้นมาอยู่ในอันดับสาม
รุ่น American V-Twin นี่นักแข่งต้องฟิตมากนะ
อ้าวโดนนะครับ
วีรยุทธ์กลับมาแล้วครับ
ครับเพราะว่า
โอ้โห
เครื่องยนต์ขนาดใหญ่นะฮะ
วีรยุทธ์กลับมาแล้วครับธนธนพลอินท
หล่นไปเลย
รำพันธ์ครับอยู่อันดับสี่
ใช่
ส่วนธนรัตน์ขัดริน่าจะอยู่ในอันดับห้าครับ
ขัดริ ร่วง โอ้โห เมื่อกี้เอาคุณลูกไปนั่งซ้อนบนรถแหม่โอ้โหลูกนี้
อุ้ยน่ารัก
เฮ้ยทำไมรถเซ็ตมาดีมาก
ปีนปีน เอสหนึ่ง ปีน เอส หนึ่ง
รถไม่มีอาการเลยอาการน้อยมากครับ
ปีนได้อ่ะ
รถเซ็ตมาดีมากช่วงล่าง คุณปีนเป็ก เอส หนึ่ง แล้วรถคุณไม่มีอาการในการดิ้นสะบัด ที่ถือไม่ธรรมดานะครับ เซ็ตรถของบูนาย
มูนไอ บี เค เค
ครับ บอกเลย
แฟตบอยดีไซน์
ดีไซน์ใช่ โอ้โห
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โหทั้งกระแทกคันเร่งทั้งเหยียบเกียร์ก็เฮ้ย
พี่พันเทพครับอันนี้ American V-Twin นะครับ
ไม่ใช่ supermoto นะครับ
เออพี่ขี่อะไรของ
อภิเดชบุญศรีครับจะรอดไหม
เขาเรียกว่าซ้อมลายครับซ้อมลาย
อ๋อซ้อมลาย
ไม่น่ารอดครับอภิเดชเจ็บขาครับน่าจะโดนวิรยุทธ์สุวรรณนั่น เรียบร้อยแล้วครับไล่ติดแล้วด้วยแล้วเขาจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาดูครับ นี่ตอนนี้ภาพยังจับอยู่ที่อันดับที่หนึ่งนะ
อันดับที่หนึ่งนี่ฉีกห่างสองวิแล้วนะครับ สองจุดเจ็ด วิ
พันลำนะครับ
พันเทพครับพันเทพ
เอาพันเทพโทษโทษโทษให้เราก็เปรี้ยวปากไปเลย
เอาแล้วตอนนี้ครับวีรยุทธ์สุวรรณครับติดเข้าไปที่ใกล้ของอภิเดชแล้วส่วนผู้นำ ไม่ต้องถ่ายผู้นำแล้วครับถ่ายเกมมันๆคู่สองไปเลยครับ
คู่สองโดนนะครับตอนนี้
โอบี นั่นแหละนี่คู่
โอ้โหนี่
นี่แหละครับคู่นี้แหละครับห้าสิบห้าเอาโอ
นี้แหละ อภิเดชโดนไปเอาไปโอ้โหเอาคืน้
ย
อภิเดชเอาคืนครับ
โอ้ยปีนแบกเลยครับห้าสิบห้าวีรยุทธ์สุวรรณ ชิโนไซเคิลเรซิ่งทีม
ขอขอเป็นอันดับสองกับอันดับสามยาวๆเลยฮะ
โอ้โห นี่ครับ
พันเทพเขาขี่เล่นคนเดียวครับ
เออปล่อยไปเลย
ปล่อยปล่อยพันลำผมขี่ไปเลยครับยาวๆ
มาดูวีรยุทธ์สุวรรณเดียวครับตอนนี้ และก็นูด้าครับอภิเดชบุญศรีคู่นี้แหละครับจะเป็นไฮไลท์ของการแข่งขันในรุ่น
แรงปี๊บสั่นเลยครับเมื่อกี้
ลงครับโค้งสองครับ
อันนี้จะเป็นไฮไลท์ของรุ่น bagger เลยนะครับตรงรุ่นจากอเมริกานะครับจากทีม Fatboy Design Moon อาร์ บี เค เค และ Chino Cycle Racing Team ครับ
เนี่ยผมกลัวเวลาเข้าโค้งมันปี๊บมันจะไปโดนพื้นเนี่ย
ยกสูงมาแล้วฮะ
ที่ผมถามยกสูงแล้วใช่ไหม
ยกสูงมาแล้ว
น้ำ
ไม่เกี่ยว
เรียบร้อยแล้วครับ
ท่วมครับยกสูงแล้วน้ำท่วม
โอ้เอาแล้วครับ วีรยุทธ์ก็ไม่ยอมนะครับ
เสียบครับ เข้าลายโอ้โหติดพอกันครับเข้าลายใกล้เคียงกันครับมันเลยไปไม่ได้ครับเป็นเรซิ่งได้จังหวะนี้
แม้นอภิเดชบุญศรีจะขาเจ็บนะครับ
มาแล้วมาแล้วครับตอนนี้
วีรยุทธ์สุวรรณ
ร้อยอาพาเพลินดีแล้วครับร้อยอาพาเพลินดีแล้วเมื่อกี้อภิเดชก็โดนตรงนี้เอาคืน เอส หนึ่ง ร้อยอาจะพาเพลินอีกไหมครับ
โอ้วีรยุทธ์
เรียบร้อยแล้วพุ
เข้าดีโอ้
โอ้ติดแล้วครับ
ยปิดลาย
ย อุ้ย
นิดเดียวครับ
อภิเดชต้องหนีนะครับ เอส หนึ่ง ดูสิครับว่าเขาเข้ายังไงฮะเป็น supermoto หรือเปล่าครับ
ไม่แล้วครับเมื่อกี้พลาดไปฮะ
โอ้ไม่สงสารอภิเดชบุญศรีเลยครับ ขาเจ็บอยู่ไม่สงสารเลย
สมน้ำหน้ามันครับ
อภิเดชนี่จอดรถที่คนพิการได้เลยนะครับตอนนี้
<laughs> แปดศูนย์สู้ๆอ่าเอาปออะไรนะเอาปอเตอร์ลง touring เนี่ยนะหนักกี่คนละอะไร
น้ำหนักก็คนละอันแล้ว
อ่า
เออ
มันเป็นเกมที่เพื่อที่จะเริ่มสร้างขึ้นมา
ครับผม
ถ้ารถมันเยอะเนี่ยนะครับ
มาเลยมาเดี๋ยวแยกให้
มัน คุณรู้ได้ไงว่าไอตัวไกด์ พวกนี้รถมันหนัก Sportster พันสองนี่ก็ไม่ได้เบานะ แต่พวกนี้เขาลดน้ำหนักคือไปดูจริงเนี่ยมันแทบจะเอาส่วนที่มันสำคัญออกหมดเลยรถมันจะเบามากนะ
จริงๆแล้วถ้าข้อมูลที่ผมได้มาจากเพื่อนผมนะฮะ
เออ
ครับ
Harley ซี วี โอ นี่ถ้าเอาเครื่องเสียงออกนะครับ
ครับ
จะลดน้ำหนักได้ประมาณยี่สิบกิโลเลยนะครับจากรถ
แม่เหล็กไงแม่เหล็กแม่เหล็กลำโพงไง
ชุดเครื่องเสียงอะนะ
เออฮามาฮามากาดอนฮามากา
ถึงยี่สิบโลเลย
ใช่ครับมีชุดเครื่อง
ดอน
อ๋อ
เสียงชุดแอร์ด้วยนะฮะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮาแมนกอร์ดอน
เออฮาแมน
อาร์แมนกอร์ดอนน่ะหนังไอเวน
ฮามา แล้วมันเอามาเกดดอน
เออฮาแมนกอร์ดอน
โอ้โหมาถึงแล้วครับ
ฮามัน
จี้ตูดติด
อยู่ดีๆก็มาถึง
โอ้
แล้วครับ
เลยนะครับ
โหสามคัน
เกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้พันเทพโดนครับ
สามคันตัวนี้ครับ
โดนนี่ครับพันเทพโอ้ย
โอ้โหโดนแล้วครับ โดนไปแล้วครับ
เอาแล้วครับพันลำผมโดนครับ
นี่จบสื่อสารมวลชนครับ
เป็นไงครับ
มวลชนมวลเลยฮะ
<laughs>
พันเทพรถมีปัญหาหรือเปล่าครับขี่ไม่ออกนะฮะ
อ่าน่าจะไม่ใช่
น่าจะใช่ครับรู้สึก
ธนรัตน์ธนรัตน์ประขัดลีเปล่า
พันเทพครับ ใช่ไหมไม่ใช่
สาม เพราะว่ามันสามสองสามกับสามสองหนึ่งอ่ะเลขรถจะคล้ายๆกัน
อ๋อเขาใช้เกียร์มือครับพันเทพ
จริงปะ พันเทพใช้เกียร์มือเป็น
ใช่ครับเปลี่ยนเกียร์ทีก้มลงไปเปลี่ยนทีครับ
อ่ะ โทษนะฮาเล่ตัวไหนครับขอความรู้หน่อยครับเป็นเกียร์มือ
โอ้ถ้าย้อนกลับไปต้องยุคแปดกว่านะฮะ
ละละ
เกียร์มือและคลัตช์เท้าอ่ะเคยเจอป่ะล่ะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับตอนนี้ส้มหล่นครับอภิเดชบุญศรีกับวิริยุสุวรรณครับ
เอาแล้วครับ
กลายขึ้นไปเป็น fighting อันดับหนึ่งสองครับ
แฟตบอยดีไซน์ครับกลับไปที่
นี่ไง นี่ไงไหนบอกว่าสู้ไม่ได้ไง
ไง
อะไรก็เกิดขึ้นได้
ก็บอกแล้วนะครับ
พอคอมเมนต์มาเดี๋ยวทำให้ดูหยอกหยอกหยอกผมกวนตีนเล่นนะครับพี่
มันเมื่อเมื่อมันเข้ามาสู่กระบวนการแข่งเนี่ยเขาก็จะมีการโดน
โดน โดนดูหน้าโดนครับ
ร้อยอาครับ ร้อยอาพาเพลินนะ
วีรยุทธ์เข้าเลนในไปครับ
เนี่ยครับอภิเดชบุญศรีไม่ดูตอนลูกขี่ให้ดูครับ
ตอนนี้อภิเดชเริ่ม
ในร้อยอาเนี่ยลูกชายเขาทำได้ดีมากนะครับ
หมดบุญแล้วครับตอนนี้บุญศรี
<laughs> โอ้โห
นะครับ นี่ครับบอกแล้วผมบอกแล้ววีรยุทธ์สุวรรณเนี่ยคืออีกหนึ่งตัวไฮไลท์เลยนะครับที่จะมาสอดแทรก
ท่านวีรยุทธ์สุดยอดเลยฮะ
ถ้าพันเทพรถไม่พังอาจจะเป็นพันเทพแต่เนี่ยวีรยุทธ์สุวรรณมาแล้วครับ
มาแล้วครับ
แล้วครับทางตรงสุดท้ายนะครับดูครับรถใครจะแรงกว่านะครับ
โอ้ย
วีรยุทธ์ยืดออกไปแล้วครับ
แล้ว
ยืดออกไป ศูนย์จุดสาม วินะฮะ
แก๊ปห่างใช่ครับ ศูนย์จุดสาม ครับแหมผมกำลังหันไปดูเลย ในขณะที่พันเทพสอนผสมครับ
สอนไม่จำไงไอ้นี่อ๋อ
<laughs> น่าจะเข้าพิษครับต้องเข้าพิษแต่ต้องดูก่อนว่าเขาจะฝืนต่อไหม
อ๋อ อภิเดชบอกว่าอย่าให้หนีไปไกลถ้าโอกาสจะไล่มันยากเพราะนั้นต้องเกาะไปก่อนแล้วรอจังหวะนะครับแต่ว่าร้อยอาร์ผมเห็นแล้ว
ครับ
นี่ครับเข้าร้อยอาครับ
วิรยุทธ์ร้อยอาร์จะเร็วกว่าเพราะติดตลอด
ท่าที่วิรยุทธ์วิรยุทธ์พอขึ้นได้
วิรยุทธ์ดึงรถออกไปแล้วครับ
ขี่สบายเลยครับ
ดูดิร้อยอาร์ดิดูดิ
ดูครับ
วิรยุทธ์จะอาศัยร้อยอาร์เนี่ยดัน
อภิเดช
นี่ครับ
ขึ้นไปก่อนนี่ครับ
หาช่องอยู่ฮะ
โอ้ใจเขาได้ครับนี่ครับโอ
แล้วปิดลายดีด้วย
้ อ่าอภิเดชนี่ในร้อยอาร์นี่ไม่กล้าใส่เท่าไหร่ครับคนมีความหลังครับ
โอ้โห เออ เฮ้ย
ครับ
โอ้เอาเลยครับ
โอ้แล้วในเอสนี้ขี่ดีมากครับ
รอบสุดท้ายครับเดี๋ยวมาดู
โอ้โห
รุ่นต่อไปนะครับรุ่นต่อไปสกูตเตอร์ สองร้อย ซีซี Open A และ B นะครับสกูตเตอร์ สองร้อย ซีซี Open A และ B
จะคอมนอกครับหนูได้จะคอมนอก
ฉายามือขวายมทูตวีรยุทธสุวรรณนี่มีคนพิมพ์มา
นี่ บอกแล้วครับตอนนี้ครับ
มือขวายมทูต
ทางตรงครับรถใกล้เคียงกันมาวัดกันรอบนี้เลยครับ
โดนนี่ครับหันขวาไปไม่เจอครับนูด้าขึ้นซ้ายครับคุณวีรยุทธ์ครับ
โอ้
เอาแล้วครับเข้าสู่รอบสุดท้ายแล้วครับ
ทางตรงนี่
แต่ตอนนี้จี้มาเหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วนะครับจาก ศูนย์จุดสาม
ทางตรงนี่รถของคุณวีรยุทธ์นี่แรงกว่านะครับดึง
แรงกว่าครับ
แรงกว่าครับเอาแล้วครับนูด้าสะบัดครับ
ดึงขาดนะฮะ
อุ้ย
ขึ้นดันขึ้นเนินมาที่โค้งสาม
เนี่ยครับเมื่อกี้โค้งแรกโค้งสายแรกสะบัดนะเมื่อกี้เนี่ย
อ่า วีรวุฒิสุวรรณครับต้องใช้จังหวะนี้ปิดลายตรงร้อยอาให้ดีผมบอกเลยปิดลายตรงร้อยอาให้ดีซึ่งถ้าคุณเข้าเปกในคุณได้เปรียบ
เอาละครับ อ๋อวีรยุทธ์วีรยุทธ์สุวรรณคือช่างต่อเหรอ
แต่ถ้า
เขาบอกพี่ต่อใช่ป่ะ พี่
ช่างต่อไม่ใช่
อ๋อพี่ต่อจัดไป
เอาละครับดูครับนี่ร้อยอาปิดลายในเห็นไหมครับได้เปรียบแล้วเรียบร้อยครับ
โดนแล้วครับอภิเดชครับตายแล้วได้ถ้วยใบเล็กแล้ว
ต่อ ถ้าอยู่ใน
นี่ครับอยู่ตรงนี้แหละครับ เอส หนึ่ง ครับ
เรียบร้อยครับดูอย่างนี้ดูทรงนี้แล้วไม่ล่ารอดครับผมว่าฟันธงครับวีรยุทธ์
เอส สอง ครับใครยกก่อนฮะ
วีรยุทธ์สุวรรณ
เพราะว่า
จะมาแบบ
อ๋อ
รถใกล้เคียงโอ้ดูด้า
ซุปเปอร์โบโอ้ย โอ้มาแบบซุปเปอร์โตครับโค้งสุดท้ายครับเข้าในหรือเปล่าครับ
โอ้ยดูด้าเสี่ยงครับ เอาแล้วครับเข้าในครับโอ้
เฮ้ย
ย
อภิเดชบุญศรีครับเก็บโค้ง
สุวรรณ
เฮ้ยเอ้า
สุดท้ายหรือเปล่าครับ
ทีนี้โดนนี่ครับโดน
ยังไง โดนเอ้
โอ
ยโอ้โห
้ยสุดจัดจริงๆกับคู่นี้แล้วปีนไปครับรอดไม่รอดรอดไม่รอด
ปีนไปครับยังไงยังไงรอดไม่รอดโอ้โห
โอ้โหดูด้าครับ อภิเดช
โอ้ยโอ้โหใคร
สุดยอดครับคู่นี้โคตรมัน
ใครกินไอ้เข้เมื่อกี้
โคตรมัน โอ้โห
โอ้โหนูด้าลูกนี้กระโดดเปก
เล่นเอามือขวายมทูตท่านสุวรรณสุวรรณผม
เออ ไปเลยครับ
กลับบ้านมือ
รุ่นต่อไปครับผมรุ่นต่อไปด่วนเลยครับสกูตเตอร์ สองร้อย ซีซี Open A และ
โอ้มันสุดจริงครับนูด้า
B นะครับนำรถมาที่ปากทางพิษได้เลยนะครับ
มันเก็บทุกอย่างไว้เป็นไฮไลท์ในภาพฉากแอคชั่นเลย
จะหันไปขอโทษไม่ทันแล้วครับพวกขับไปเอาปืนแล้ว
เดี๋ยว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 เขาแข่งเบอร์มิตรภาพไอเวน
นูด้านูด้าบอกว่าทำแบบนี้ได้แค่รอบเดียวครับ
ถ้าอีกรอบหนึ่ง
ถ้าอีกรอบหนึ่งอาจจะ
ล้มครับ
ล้ม
โอ้เดี๋ยวขอดูไฮไลท์เมื่อสักครู่นี้เลยครับ
โอ้โหโคตรมันเขาบอกโคตรมันโอ้โห
สุดยอดอ่ะ นูด้าแม่งเอาทุกอย่างมาเก็บเป็นฉากแอคชั่นสุดท้ายของหนังเลยอ่ะ
เมื่อกี้ที่ถ้า
ถ้าพลาดนิดเดียวนะ
วีรยุทธ์สุวรรณถ้าเสียบโค้งท้ายแล้วเขาไม่ยกนะก็พาทั้งคู่เลย
เหรอ
อ้าวขู่ข้างในจะถึงล้อหลังจะถึงล้อหลังอยู่แล้ว
คั่วกิ้ง คั่วกิ้ง คั่วกิ้ง
โคกิ้งหมูหวานเลยบอกให้เมื่อกี้เนี่ย
เนี่ยอ๋อพันเทพมันกระแทกเกียร์เนี่ยฮะคันเกียร์หักครับ โอ้โหเกียร์ไม่เข้า เอาแล้วครับเดี๋ยวดูไฮไลท์ฮะ โดน โดนใน เอส หนึ่ง เว้ย
นี่ครับ
เขามีเสียงเราเข้าไปเปล่าตอนนี้
ไฮไลท์มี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 
มีเหรอ ไฮไลท์มีอยู่นะ นี่ฮะตามตูดมาตั้งนานครับ
อย่างตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้ถือว่ายังห่างเลยนะครับแต่วิรยุทธ์ก็พยายามจนกลับมาแซงได้
คือ
อันนี้ไม่ใช่รอบสุดท้ายนะครับ
ผมเพิ่งเข้าใจว่ามือขวายมทูต
นี่
เขาไปจกอะไรมาครับถึงได้เรียกว่ามือขวา
อ๋อคือเขานามสกุลไม่ใช่ สุวรรณสุวรรณไงพี่นามสกุลของพี่วิรยุทธ์คือสุวรรณ
อ่าสุวรรณ
อ๋อ สุวรรณ
สุวรรณคือมือขวาของท่าน
สุวรรณบัญชี อ่า
ยมทูต
มีบัญชีหนังหมากับบัญชี
สุวรรณตรวจดูบัญชีใครทำดีได้ไปสวรรค์
ที่ใครทำดีให้ไปสวรรค์นะนั่นแหละ
เนี่ยเขาเลยใช้ฉายามือขวายมทูต
อ๋อเขาเป็นพนักงานบัญชี
พนักงานบัญชี
ครับ
อ๋อ
ครับ
ขอบคุณครับพี่
ครับผม
เออ
นี่นะครับโอ้โหปิดลายที่บอกร้อยอาครับดูด้าเสียเปรียบตรงนี้
คุณสุระบอกว่าแพ้ไม่เป็นไร เอฟ ซี ตลอดไปครับพี่ โอ้โหเจอการเสียบ
คุณเน่งคุณเน่งบอกว่าคุณนางเหรอคุณนางเหรอก็บอกว่าแปดสิบสุดจริง เพชรกาญจนดิตแม่ให้กำลังใจสองเก้าเก้า
โคตรมัน สู้ๆ
นี่ครับไฮไลท์ของเราจะเห็นช่วงที่กำลังถูกแซงนะครับ พันเทพนะครับ
ต้องเปิดลายครับเพราะว่าตัวเองเอาไม่รอดแล้วปิดลายเพื่อนไปก็ไม่ประโยชน์นะครับ
นี่แหละครับ แล้วในไฮไลท์ก็จะเห็นนะครับว่าพันเทพใช้มืองัดเกียร์โชว์นะฮะ ขี่ธรรมดาไม่ได้แล้วนะครับ
<laughs> พี่ เราถามว่ารถเป็นอะไรมันไม่ตอบอะมันงัดเกียร์โชว์เลยอะ
ไม่ตอบนี่ครับไฮไลท์อยู่ตรงนี้
นี่คือคำตอบของพันเทพ
ไฮไลท์ที่หนึ่งครับนี่ครับ
เอาละครับตอนนี้รถในรุ่นของสปอร์ตสกูตเตอร์สองร้อย Open เอ บี รถไปที่ป่าสาพิษเลย
รถทั้งหมด ยี่สิบ คันนะครับสำหรับในรุ่นนี้กับสกูตเตอร์ สองร้อย ซีซี Open Class A และ Class B
Supermoto พันซีซี Supermoto สามร้อยและสี่ห้าศูนย์และพันซีซีไปติดทรานสปอนเดอร์เลยครับตอนนี้ทรานสปอนเดอร์พร้อมสำหรับการแข่งขันแล้วนะครับไปติดให้ไว Supermoto ด้วยพันซีซีด้วยครับให้ไวเลยครับ
คุณคุณคุณภูริศ บอกคุณพฤกษ์บอกว่า go to with the moon แสงสวย
คุณปาริศบอกว่านูด้าของแท้
เนี่ยของดีเชียงใหม่เป็นกำลังใจให้พี่วีรยุทธ์นะครับ
โอ้โห เออ
นี่ครับนี่คือไฮไลท์หรือเปล่าฮะ
เนี่ยครับตอนนี้ฮะ
นี่แหละครับนี่ เอส หนึ่ง นะฮะ
นี่ฮะ
ยัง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 
นี่เลยเข้าตอนนี้เลย
นี่ครับ เขา slow
อันนี้ไม่อันนี้
เนี่ย
ให้ครับ
อันนี้ไม่ใช่ เอส หนึ่ง อันนี้เป็นโค้งกอไก่ฮอนด้า เอสมันตัดมาแล้วเมื่อกี้โดดมันโดดโดดเอสมาแล้วในโค้งสุดท้ายถ้า
ก็
เนี่ยฮะ
เขา ถ้าวิรยุทธ์จังหวะนี้เขาไม่ยกนะเนี่ยถ้าจังหวะนี้เขาไม่ยกนะ บอกเลยบันเทิง
ก็ล้อหน้าเกี่ยวกับล้อหลัง
สไลด์สไลด์คู่
ไปทั้งคู่
รวมร่างกันไปเลย
ใช่กลายเป็นไอยีนเข้าที่หนึ่งด้วยเกียร์พังๆ
<laughs>
<laughs> โอ้โหนี่สองร้อยสกูตเตอร์ สิบห้า